บีบีน้อยของแม่ นอนได้แล้วนะคะ ดึกแล้ว ชุดนอนของหนู เป็นไง น่ารักไหม โอเคนอนได้แล้วนะ บุยบุย ไปไปนอนกัน โอเค ฟึบ อุ้ย นอน คอฟฟี่ คอฟฟี่ เอกเอกเอก ฮุบ เช้าแล้ว โอ้เมื่อคืนลืมใส่เจ้าตัวนี้ไปเลย ก็ว่าทำไมหนาว อุ้ย อ้าว เอาใหม่ เปิดไฟก่อนนะ ไปอาบน้ำดีกว่า อืม อันนี้ไม่ใช่นี่ชุดลูก เดี๋ยวเราใส่ชุดอันไหนดี ยังไม่ได้ไปไหนนะ แค่อยากใส่ชุดเฉยๆ ลองสิ โอเค สบู่ตัวนี้หอมมาก หนูไม่ใส่ตัวนี้ละ เปลี่ยนเปลี่ยน ใส่ตัวเดิมนั่นแหละ อืม ที่รักเช้าแล้ว อ๋อ โอเค โอเค ผมจะมาอาบน้ำกันก่อนนะครับ ปกติผมใช้ตัวนี้ มาแล้ว ตัวน้อยของแม่วันนี้หนูต้องสวยที่สุดแน่ๆเลย นี่ อุ๊ย เอาสีเหลืองบ้าง เดี๋ยวเอาน้องหมามาอาบน้ำก่อน นี่เปิดไฟ อันนี้เป็นที่ของน้องหมาดีไหม อันนั้นเป็นของลูก นี้ <laughs> แล้วแต่ว่าวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็เบื่อนะ เราไป อืม สวนสาธารณะดีกว่า อืม นี่เดี๋ยวเราอะโทรศัพท์เก่านี้เอาทิ้งไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเอาโทรศัพท์ที่ เพื่อนเพื่อนบ้านดีกว่า ปะ เพราะเหมือนจะลืมไว้นะ ก็เลยต้องไปซื้อเครื่องใหม่นี่แหละ ก๊อกก๊อก อู้ อะอะอะ โอเค สภาพยังดีเหมือนเดิม บายบาย เนี่ย ฉันอยากเอาสิ่งนี้ให้แกมากเลย ว่า ชุด เป็นไง แกเป็นคุณแม่ แกก็ต้องใส่นะ อืม แกเป็นคุณแม่แกต้องใส่ ฉันเหรอ อืม อ่ะ ฉันแถมกระเป๋าให้ อุ๊ย thank you เพื่อนรัก ไปไหนมาไหนใช้กระเป๋าใบนี้นะ บาย บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวคราวหน้าถ้าฉันไปเที่ยวฉันมาชวนแก ไป ครับ ถึงบ้านแล้ว ได้กระเป๋าใบใหม่ละ <laughs> ชุดนี้เดี๋ยวค่อยใช้ ที่รักไป สวนสาธารณะกัน โอเค อันนี้ให้แฟน อึ๊บ เราต้องเอาของให้เรียบร้อยนะคะ อุ้ย ไปไหนแล้วอะ เอา ไปไหนแล้ว กระเป๋าหายเฉยเลย ถูก ปะ โอเค ฉันก็ไม่มีวันลืมกุญแจบ้าน เนี่ยแหละ จุดที่ฉันเจอไอ้ตัวเล็กนี่แหละ จริงเหรอ ใช่ เอ๊ะ อันไหนดีกว่ากันอะ ไม่เป็นไร ตรงนี้แหละที่ฉันเจอไอ้ตัวเล็ก เหรอ มาเลยน้องหมา อ้ำ กินไม่ได้สินะ โอเค ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมีด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ